วันนี้พาแม่มาวัดทองบนนะครับ แถวยานนาวากรุงเทพนะครับ นี่ก็พามาทำบุญวันเกิด นี่บริเวณรอบๆวัด วัดค่อนข้างใหญ่แล้วก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้กราบไหว้เยอะเลยนะครับ น้ำมันตะเกียงกันนะครับ จะเป็นน้ำมัน แบบกด จากก๊อกนะครับ
เปิดน้ำมันจากก๊อก
ทำบุญลงศพด้วยนะครับ นี่มาตีฆ้อง เป็นสิริมงคลในชีวิต เดี๋ยวมาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็บูชาท้าวเวสสุวรรณก็จะใช้เป็นดอกไม้
สีแดงธูปสีแดง
สีแดง ธูปสีแดงนะครับ มาทำบุญ ตามกำลังศรัทธานะครับ
ทำไม่จุดธูป
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ องค์พระประธานนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหลังวัดนะครับ ก็จะเป็น ติดกับแม่น้ำเลย บรรยากาศดีมาก แล้วก็เป็นที่ปล่อยปลาด้วยนะครับ แล้วก็ให้อาหารปลา ตรงนี้ก็มี คาเฟ่ในวัดนี่นะครับ ชื่อในวัดคาเฟ่ณวัดทองบน ก็มาช่วยกันอุดหนุนได้
ยังไงรบกวนส่
มีน้ำขายแล้วก็ขนมอะไรนะ
งเลขที่บัญชีค่ะ
ขนมเปี๊ยะเนาะ
แล้วหนูจะให้
นี่
สูตรโบราณ
น่ากินมาก ขนมเปี๊ยะ นี่แล้วก็สั่ง กล้วยเบรกแตกเพิ่ม น่าทานมาก ไม่แพง 45 บาท นี่ครับ น้ำ ลิ้นจี่ปั่นเป็นสมูทตี้น่าทานมากเลยดู นี่